ปีไม่มีเราบอกหมดนะ
อ่า
บอกไปหลายคนทำ
ดูได้เลยไม่หวง
โอ้ยผมทำไมอ่ะเฮ้ยไปบอกแล้วไปแล้วแมวแล้วพอแล้ว
เนี่ย
ไก่ตัวนะครับ
คอยก่อนนะคะ
คอยก่อนนะครับ เสียงดีใจไม่ยอมเดิน เอาไปเหลือ สวัสดีครับ
ปีละครั้งอร่อย
อ๋อนี่ลูกค้าประจำใช่ไหมครับ
เขาขายปีละครั้ง <laughs> ร้านแกอร่อย
ไปปีละครั้ง สิ้นสุดการรอคอย1 ปีเต็ม การรอคอย1 ปีเต็มมาแล้วร้านไก่ย่าง
จอยขายไก่
จอยขายไก่
ลูกป้าต้อย
ลูกป้าต้อย
เปลี่ยนเป็นมือสอง
จอยขายไก่ลูกป้าต้อยตอนนี้ป้าต้อยได้โอนกิจการให้ลูกแล้วอันนี้หมักยังไงครับปีก
หมักแล้วก็พริกไทยกระเทียมรากผักชีซีอิ๊วน้ำตาลหมักไว้2 คืน
หมักไว้2 คืน
ตัว
ค่ะ
แค่ตัวไก่นะเราจะไม่ย่างเตาแก๊สเราจะทานตลอดเห็นไหมเราทานตลอดไหมเราทานไปดูได้เลย
อ๋อเราใช้เตาถ่าน
เธอไปถ่ายดูเลยตรงนั้นทานให้ไว้ตรงกลางด้วยบอกเขาให้ทานตลอดจะดูเลยเธอไปดูที่แฝงจะได้ไหมเราต้องทานนะ
ค่ะ อันนี้คือสูตรป้าต้อยเลย
สูตรฉันขายมา53 ปีแล้วบอกเขา
ขายมา53 ปี
53 ปีแล้ว
แล้ว
จะขึ้นเมนอยู่แล้วบอกเขา
เย้ยใจเย็นไว้
จะขึ้นเมนแล้วเอาจริงนะ
ค่ะ
นี่หัวฉันยังเมนไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
ลูกก็เมนไปแล้วอ่ะสองคนแล้วอย่าชะล่าใจดิเธอทำอะไรเธออย่าชะล่าใจ
เราต้อง เราต้องนึกถึงอยู่ตลอดเวลา
ตรงเรื่องเมน
ชีวิตเราไม่แน่
คนเราไม่แน่นี่ตายง่าย
เจอกันปีนี้
เฮ้ยถ้าตายก็ไม่เจอตายก็ขายไม่ได้นะ
ปีหน้าไม่แน่
ปีหน้าไม่แน่
ปีหน้าไม่แน่ว่าจะเจอกันหรือเปล่า
มันวันต่อวันน่ะไม่ใช่เดือนต่อเดือนปีต่อปีวันต่อวันเลยสมัยเนี้ย
วันต่อวัน
สมัยเนี้ยมันอยู่วันต่อวันมา2
อ๋อ
วันนี่วงเวียนนี่แต่แปะไปซื้อผ้าให้เมีย
ครับ
เลี้ยวโค้งอ่ะรถ8 ล้อ
ครับ
ท้ายมันปัดแค่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ซ้ำตายอ่ะเพิ่งเผาไป3
ค่ะ
วัน 4 วันนี่เองนะนี่นะคนเรานี้ไม่แน่คนเรานี้ไม่แน่
ค่ะ ครับ
เธออย่าจะล่าใจ
ฉะนั้นปีนี้ยังอยู่
ชั่วโมงนี้อยู่
ชั่วโมงนี้ยังอยู่ชั่วโมงนี้ยังอยู่
ชั่วโมงนี้อยู่อีกชั่วโมงต่อไปเป็นไงยังไม่รู้เอาแค่ชั่วโมงพอ
ฉะนั้นรีบมาปีหน้าอาจจะไม่เจอ
ปีนี้ก็ไม่แน่ บอกไปเลย
<laughs>
อย่าไปแหมลางไม่มีลางหรอก
แล้วไก่ที่เป็นตัวเนี่ยหมักยังไง
เอาเหมือนกันสูตรเดียวกัน
สูตรเดียว
แต่ก็หมักให้มันเข้มหน่อยเพราะตัวมันใหญ่
หมักให้มันเข้มข้นหน่อย
หมัก
โอเคอันนี้สูตรลับป้าต้อย
อันนี้ ไม่รับอะบอกหมด
บอกหมดบอกทุกอย่าง
ของใส่เราบอกหมดแล้ว
ค่ะไก่นี้ต้องแช่เย็นแช่ฟรีซไหม
โอ้ยแช่เลยไม่ฟีด
ไม่ฟรีซ
เธอไปดูดิไปเปิดถังดูเดี๋ยวเขาแช่ยังไงไป
โอเค
ดูเลยไปเนี่ยเขาแช่ยังไงไปดูเนี่ย
ค่ะ
ในถังอะไปเปิด
ดูได้เลยไม่หวงโอเค
เขาถ่ายเห็นเลยไป
ได้
บอกก็เดี๋ยวหาบอกไปดูด้วยโอ้ยผมทำไมเฮ้ยไปบอกแล้วไปแล้วแมวแล้วพอแล้ว
<laughs> ได้เยอะละ
เจดีนี่ขายถึงวันไหน
เจดีขายถึง23มาละ
ขายถึง23เลย
แต่23เนี่ยจะขายน้อย
อ๋อ 23 เลย
ถ้าคนที่ 20ไปเนี่ยจะขายน้อยมาก แล้วนี่แล้วพวกคนกินเราเทให้
หนูว่าวันละ20ปีกทุกวันเลยกับไก่ตัวหนึ่ง
ได้ ได้
วันละเท่าไหร่คะวันละ20
เดี๋ยวจดชื่อหน่อยจำไม่ได้แล้ว
กับไก่ตัวหนึ่ง
จดชื่อหน่อย
พี่ชื่อ สี่ ค่ะ ประมาณกี่โมงดี 9 โมง10
ได้เลยอ่ะ
โมง
จดเวลาไว้ก็ดีเนี่ยจดเวลาไว้
ทุกวันเลยทุกวันเลย วันนี้มีปะล่ะวันนี้ไม่มีไม่เต็ม
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยว เวลานี้ไม่ได้ขาประจำเกรงใจมาก ขาประจำเลย
ค่ะหนูมาไม่ทัน ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
นี่วันนี้สั่งนี่สั่งอย่างเดียว500 ปี หลายคน
ปีอย่างเดียว500 ปี
หลายคน หลายคนหลายคน ปีกย่างคนสั่งมากคนชอบปีกอร่อยมาก
อันนี้ ครับถ้าสั่ง50 ตัว
ทำให้
ทำให้
แล้วส่งที่ไหนแต่อย่าไกลถ้าไกลให้มารับเอง
อ๋อโอเคให้
แล้วถ้า 100 ตัวมารับก็จะไปทำให้เพราะปีเราจะขายคนเดียวถ้าคนสั่งเยอะจะทำให้โทรมาถามนะแล้วเราจะทำให้
ถ้า100 ตัวไปย่างให้ที่บ้านเลยแต่อย่าไกล
แต่ต้องมารับนะ
แต่ไม่ต้องไกล
ไกลมากไม่ไป
เอาแถวๆนี้ปากน้ำสมุทรปราการ
สวัสดีครับ ขอให้แข็งแรงแล้วเราจะได้กินกันอีกหลาย ไปก่อนนะครับ